บาย วันนี้เป็นโอกาสดีของอาตมา ที่ได้มาปรารภธรรมะกับญาติโยมในช่วงเย็น วันนี้เป็นวัน สำคัญทางพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นในโลก เมื่อพระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลก เรา ได้อะไรบ้าง เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง คำว่าที่พึ่งที่ระลึก โยม หมายถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ก่อนอื่นเราต้องเข้าถึงพุทธเจ้าก่อนต้องรู้จักพุทธเจ้าก่อน พุทธเจ้า มีสองลักษณะโยม รูปกาย คือเจ้าชายสิทธัตถะ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้บำเพ็ญ เพียร ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศศาสนาธรรม แสดงธรรม อันนี้เป็นรูปกาย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญญา ที่เข้าไปรู้ความจริง อริยสัจสี่ ด้วยพระองค์เอง ปัญญาเนี่ยโยมไม่ได้ไปใส่ศึกษาเราเรียนจากใคร ด้วยอาศัยการสร้างสมบารมี ตรงนี้ก็คือปัญญาหรือความรู้ พุทธะแปลว่าผู้รู้ หมายคือตัวปัญญา ส่วนพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จริงๆแล้วพระธรรมไม่ได้ของอื่นไกลโยมอยู่ภายในตัวเรา ก็คือ ขันธ์ห้า กายใจของเราชีวิตของเราที่เป็นไปอยู่ในวัฏฏะเนี่ยโยม เป็นทุกข์ พระเจ้าทรงค้นพบทรงแสดงสัจธรรมความจริง นะ อันนี้ก็คือพระธรรม ตัวเราเนี่ยโยมคือธรรมะคำสั่งสอน เวลาญาติโยมปฏิบัติ ก็ให้ดูตัวเองโยม พิจารณาดูกายดูใจดูความเป็นไปของรูปนาม อันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในตัวเรา ส่วนพระสงฆ์ พระสงฆ์คือ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต้องปฏิบัติด้วยในกุศลธรรม ตรงนี้ก็คือตัวศีลตัวสมาธิตัวปัญญา ฉะนั้นถ้าถามว่าแล้วเราจะถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้อย่างไร พระพุทธเจ้า เราถึงด้วย ศรัทธา มีอยู่ข้อหนึ่งโยมตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้จริงของเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โยม โยมจะมาบวชจะมาปฏิบัติธรรม สิ่งที่จะนำญาติโยมมาสร้างกุศลคุณงามความดีได้ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกก็คือตัวศรัทธา เชื่อ ในความรู้จริงของพระพุทธเจ้า เชื่อในคำสอนที่พระองค์ทรงสอนทรงแสดงทรงแนะนำ อันนี้คือ การที่จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าต้องอาศัยศรัทธา จากการศึกษา อาศัยการปฏิบัติสนับสนุน ส่วน การเข้าถึงพระธรรม และการเข้าถึงพระสงฆ์ โยม เราก็น้อมนำคำสอนขององค์เดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิบัติ เอาอย่างพื้นฐานเบสิกทั่วๆไป วันนี้ไปคุยกับญาติโยม ในช่วงบ่าย ถามว่าโยม ศีลห้า รักษาได้ดีไหม มีใครรักษาศีลห้าได้ดีบริสุทธิ์บ้าง ในที่นี้มีใครรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ด่างไม่ขาดเลยไหมโยม มีไหมโยม ไม่กล้ายกมือ ตั้งใจรักษาไม่ขาดไม่ละเมิดห้าข้ออนุโมทนา คนที่ เช็คดูแล้วเรายังบกพร่อง โยม เราก็บอกตัวเอง ข้อไหนที่เรายังทำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ทำนะ พยายามทำพยายามปรับปรุงพยายามแก้ไขให้ได้ ข้อไหนที่เรายังไม่สมบูรณ์ ทำให้สมบูรณ์ ส่วนคนที่มีศีลแล้วโยม นะพุทธศาสนาไม่ได้สอนเพียงแค่ศีล โยมสอนที่สูงสูงยิ่งขึ้นไป นะก็คือ ฝึกจิตใจของเราบ้างเพราะศีลเนี่ยโยมมันฝึกกายกับวาจา คนเราเนี่ยมีทั้งกายมีทั้งวาจามีทั้งจิตใจ นะศีลนี่จะไปควบคุมกายวาจา ที่สูงขึ้นมาโยม ก็คือจิตใจ ต้องใช้สมาธิ โยมความตั้งมั่นของจิตโยม ตั้งใจตั้งมั่น ความดำรงมั่นแห่งจิตความที่จิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียว นะแล้วก็พัฒนาจิตของเราไป นะ ส่วนถ้าใครที่มีจิตใจตั้งมั่นดีแล้วก็ฝึกในส่วนของปัญญา อย่างน้อย ให้เข้าใจชีวิตของเราว่าเป็นของไม่แน่นอน มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สุดท้ายเราก็ต้องทิ้ง ชีวิตทั้งหมด สิ่งของที่เรามีอยู่หรือสังขารร่างกายของเราไป เอาไปไม่ได้ มีแต่ที่จะนำไปก็คือบุญกุศล สุดท้ายสูงสุดโยม เมื่อถึงพระนิพพาน นะ บุญกุศลก็ไม่ต้องการได้โยม ไม่ต้องการแต่ว่าเวลาเราจะทำความดี พัฒนา ต่อไปก็ต้องอาศัย ฉะนั้นการถึงการถึงพระสงฆ์ ก็คือการปฏิบัติของคุณโยมนะ สังฆังสรังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ก็คือทำศีลสมาธิปัญญาให้เจริญให้เกิดขึ้นภายในจิตใจ ไม่มีใครทำให้โยมได้นะ พุทธเจ้าท่านเป็นคนเรียกว่า พิเศษในมนุษย์บรรดามนุษย์โยมไม่มีใครเปรียบเทียบพุทธเจ้าได้ พุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะเนรมิต ให้คนเป็นคนดีได้ ให้คนบรรลุธรรมได้ คนที่จะบรรลุธรรมได้เป็นคนดีได้ต้องเป็นด้วยตัวของคนเอง นะด้วยการที่นำธรรมะ ฝึกมาฝึกตัวเองฝึกกายวาจาใจ จนเป็นมนุษย์ ที่บริสุทธิ์โยม มนุษย์แปลผู้มีจิตใจสูง ของเราอาจจะมีกิเลสห่อหุ้มบ้าง แต่ก็พัฒนาตัวเองไป ท่านจึงตรัสว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุ บรรดามนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ นะ ฉะนั้นองค์เดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ได้สอนโยมเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สอนให้เราเป็นผู้ประเสริฐ ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนเดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีใครทำให้เราได้เราต้องทำของเราเองฝึกของเราเอง เชื่อมั่นโยม ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนทรงตรัสรู้เป็นสิ่งประเสริฐ แล้วเราก็มั่นใจ ปฏิบัติไม่ท้อแท้นะ แม้ญาติโยมจะมีภารกิจนะบางคนอาจจะไม่ได้ฉันไม่ได้ออกบวชอยู่วัดเหมือนพระ โยมเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสบรรลุธรรมได้ไหม โยมไปศึกษาให้ดีนะ การบรรลุธรรมโยมโยมก็บรรลุธรรมได้ อยู่ในคฤหัสถ์ เพศของคฤหัสถ์โยมปฏิบัติธรรมก็ได้ ฉะนั้นการ ที่เราได้มา พบพระรัตนตรัย โยม พุทธเจ้าท่านนิพพานแล้ว เราไม่ได้เจอองค์ท่าน แต่ท่านกล่าวไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นพุทธเจ้า ฉะนั้นเราได้คำสอนของพุทธเจ้าได้เจอ นะโยมเราได้ปฏิบัติธรรมคำสั่งสอน ก็ถือว่าเราได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บางคนโยมเวลารับศีลก็พุทธังสรณังคัจฉามิก็พุทธังสรณังคัจฉามิออกจากวัดมาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า อย่างนี้โยมไม่ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง นะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมสาธุชน บุญกุศลคุณงามความดีเป็นสิ่งหรือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องฝึกหัดพัฒนาอบรมจิตใจของเรา ให้จิตใจของเรานั้นตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รักษาศีลอบรมจิตใจอบรมปัญญาเราก็พัฒนาของเราเรื่อยๆไป นะ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ญาติโยม นะได้เคารพสักการะบูชาบุญกุศลเหล่านี้จะน้อมนำพาญาติโยมให้พบแต่ความสุขความเจริญสมหวังทุกประการสาธุ สัพพโลงคาวินิโมโตสัมภสันตาภวาชิโตสัมภเวรมติกันโตเนียมพุโตจตุวังภวสัมเพียติโยวิวาชันโตสัมภโรโควินาสตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรียสาเนียจ โวทาปัจจายโนจันตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะ